มาแจกฟรีตามคำขอของน้องคนนี้เรียบร้อยครับน้องช่วยแจกตาราง planner อ่าน 30 วันให้สอบผ่านท้องถิ่นหน่อย วันนี้พี่บัตทำเรียบร้อยแล้วตามพี่บัตมาครับกติกาเนอะในการสอบผ่านท้องถิ่นรอบนี้อย่างที่พี่บัตบอกว่าภาคกเนี่ยถ้าน้องผ่านรอบนี้ยังไงน้องเก็บได้ตลอดชีวิต 30 วันเลยนะครับพี่บัตแบ่งออกมาเป็นอย่างนี้ครับน้องคือรอบนี้นะวิชาเลขเนี่ยมันออกแค่ประมาณสัก10 ข้อเนอะจุดเน้นหลักๆของมันจริงๆเนี่ยคือวิชาภาษาอังกฤษกับวิชากฎหมาย ดังนั้นเนี่ยพี่บัสก็เลยจะรู้สึกว่าขอเจาะเขาเรียกว่าเนื้อหาในขาของอังกฤษเยอะนิดนึงแล้วก็กฎหมาย ซึ่งช่วงแรกเนี่ยนะครับก็จะมีพวกตรรกศาสตร์เงื่อนไขภาษาเนอะแล้วคราวนี้มันจะมีก้อนสังคม ซึ่งถ้าเราใช้สถิติครั้งที่แล้วเนี่ยมันจะอยู่ในโหมดที่เราเรียกว่า 20 ข้อเลย ดังนั้นเนี่ยเศรษฐกิจพอเพียงครั้งนี้นะครับอยากให้เน้นนิดนึงเนอะเรื่องเกี่ยวกับ Thailand 4.0 นะแผนพัฒนาเศรษฐกิจต่างๆนะครับการเมืองความรู้รอบตัวต่างๆ อยากให้เราเจาะเนอะซึ่งพี่บัสจะวางแผนแบบนี้ไว้ประมาณช่วง 1 สัปดาห์แรกนะ1สัปดาห์แรก หลังจากนั้นเนี่ยเข้าสู่สัปดาห์ที่2นะจะเน้นภาษาไทยนะครับกับภาษาอังกฤษเป็นหลักนะครับน้องคนไหนอยากรู้เนี่ยยึดตามตรงนี้ได้เลยเนอะและสุดท้ายเนี่ยประมาณ week 3นะค่อมไปที่ week 4นิดนึงเนี่ยนะครับก็จะเป็นขาของกฎหมายบวกกับการตะลุยข้อสอบ ดังนั้นเนี่ยถ้าน้องวางแผนประมาณแบบนี้เนี่ยพี่บัสเชื่อเหลือเกินว่าเราเนี่ยน่าจะผ่านนะครับดังนั้นเนี่ยฝากพวกเราไว้ด้วยนะครับถ้าใครสนใจเอาใบนี้นะไปแปะที่โต๊ะอ่านหนังสือง่ายๆเลยนะครับให้น้องทักไปที่บ้านเขียวนะครับ @gurubus เนอะพี่บัสจะส่งใบเนี้ยแบบดีๆเลยให้เราไปแปะที่อ่านหนังสือโอเคไหมครับแล้วก็ตอนนี้น้องหลายคนถามมาเยอะเนอะเรื่องเกี่ยวกับคอร์สติวโค้งสุดท้ายสอบผ่านท้องถิ่นในราคาเพียงแค่หลักร้อยแต่ติวกันเข้มๆ2สัปดาห์ครับน้องก็ถ้าเผื่อน้องคนไหนสนใจนะครับทักไปที่บ้านเขียวได้เลยเนอะเดี๋ยวจะส่งรายละเอียดให้มีราคาเปิดตัวในราคาแค่หลักร้อยปริ้นเอกสารได้ไม่จำกัดและที่สำคัญคือเรียนกันตลอดชีพด้วยเรียนย้อนหลังได้ทบทวนได้ติดปัญหาเราค่อยจัดการกันราคาหลักร้อยจะเปลี่ยนชีวิตของพวกเราแน่นอนพี่บัตสัญญาครับ